สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาทำคลิปเกี่ยวกับแต่งหน้าสวยใสในวัย สี่สิบ บวกเนาะ ก็ ย่างเข้าเลขสี่กันแล้ว หรือว่าบางคนก็อาจจะยังไม่ถึง ก็ มีโอกาสได้ดูคลิปนี้เนาะ ก็อยากจะบอกว่า ถ้าวันนี้คุณอยากอยากจะกลับมาเริ่มต้นสวย กลับมาสวยอีกครั้ง กลับมาแต่งหน้าอีกครั้ง ก็กลับมาสวยไปด้วยกัน แต่งหน้าไปด้วยกันนะคะ สำหรับบางท่านเนี่ยก็คือแต่งหน้าเป็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ กลับมาแต่งสวยเหมือนเดิม แต่สำหรับบางท่านก็อาจจะแบบ ไม่เคยแต่ง อยากแต่ง หรือว่ารู้แต่ก็อาจจะ เรียบเรียงไม่ถูกว่าอะไรก่อนอะไรหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็มาแต่งตามกันไปนะคะ หรือว่า มาดูว่าพี่ชีต้าแต่งยังไง เอาไป adapt ยังไง แต่งหน้ากันยังไง ให้มัน ให้เราแบบดูสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบดูมีชีวิตชีวากลับมาเหมือนเป็นสาวอีกครั้งเนาะ นะ โอเค เริ่มเลยนะ อ่ะ ก็วันนี้ก็จะใช้ ครีมรองพื้น cushion หัวเห็ดตัวนี้นะคะ อืม ของเขาก็จะมีตัวนี้มาให้ก็คือเป็น ฟองน้ำหัวเห็ด อ่ะ เราก็กดไป กดไปปุ๊บเนื้อของ เนื้อ cushion ก็จะติดขึ้นมาที่ ที่ตัวฟองน้ำ เราก็เอามา กดกดไปกับหน้าได้เลย มันก็จะฉ่ำๆเย็นๆเนาะ ตัวฟองน้ำของเขาเนี่ยก็นุ่มมากๆด้วย นะ ถ้าใครสนใจอยากได้ก็ทักมาได้นะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับสาวผิวขาวใช้เบอร์ศูนย์สอง สาวผิวสีใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย เพราะว่าเป็น cushion ที่ใช้ง่ายมากๆ แล้วก็ หน้าก็ไม่มันเยิ้มในระหว่างวัน ก็กดกดไปนะคะ กดกดไปให้ทั่วหน้า อ่า เสร็จแล้วเราก็มา แก้ไขรูปหน้าด้วยการ highlight shading นะ ก็สำหรับคนที่ เอ่อ ไม่อยาก ไม่ต้องการแก้ไขรูปหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย แต่ว่าพี่ชีต้าก็จะแต่งให้ดูว่าการ การที่เรา เอ่อ แก้ไขรูปหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีประโยชน์ยังไงเนาะ อะไรอย่างเงี้ย อืม เผื่อว่าจะได้มาฝึกมือกัน เผื่อว่าวันที่เราแบบอยากจะสวยเป็นพิเศษไปงงไปงาน หรือว่าวันนั้นมีปัญหาแบบ เอ่อ หน้าตาดูหมองคล้ำใต้ตาดำอะไรงุ้งงี้ แบบอยากให้มันดูดีขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้เขาก็จะมีสีมาให้เลือกค่อนข้างเยอะ เราก็เลือกสีที่มันใกล้เคียงกับผิวเราอะไรเงี้ย แต่อันนี้พี่ชีต้าใช้สีนี้ อันนี้ทำไฮไลท์เนาะ ก็เอามาไล่ดั้งอย่างนี้ โหนกคิ้ว แล้วก็ที่หน้าผากนี้ ลบรอยร่องแก้ม แล้วก็ทำคางให้มันดูพุ่งๆนิดหนึ่ง อ่า เสร็จแล้วเราก็มาใช้สีเข้มๆนะคะ เราก็เอามาทำ ทำดั้งแบบนี้ เพื่อเป็นการสร้างเงา เห็นไหม ดั้งก็จะดูโด่งขึ้นมา เพราะว่าอะไร ด้านข้างมันดูสีเข้มมันก็เลยดูเหมือนเรามีดั้งที่แบบ โด่งขึ้นอะไรเงี้ย อ่า แล้วเราก็มาทำการ ทำกรอบหน้าเราเนาะ ให้ดูแคบลง เนี่ย ปิดโป้งเหน่งไป ใช้สีให้มันดู หลอกตาเป็นการสร้างเงาเนาะ แล้วเราก็มาทำที่ นี้ ตัดกรามเนาะ เพื่อให้ดูแบบว่าหน้าแคบลงอะไรเงี้ย อืม เห็นไหม หน้ามันก็จะดูแบบว่ามืด ด้านข้างๆมันดูมืดขึ้น พอมันมืดขึ้นแล้วมันก็เลยทำให้เราดูเหมือน หน้าเราแคบลง นี่ เห็นไหม หน้าก็จะดู แคบลงตอบลงเนาะ ด้านข้างๆมันดูแบบว่า มืดขึ้นหน้ามันเลยดูเรียว แต่จริงๆแล้วนะก็เท่าเดิมนะคะ อ่า พอเสร็จขั้นตอนนี้ เราก็มาทาแป้งกัน สำหรับใครที่ ไม่ต้องการแก้ไขรูปหน้าก็ข้ามไปเลย ก็มาลงแป้ง แนะนำว่าทุกครั้งที่ลงรองพื้นควรจะลงแป้งฝุ่นนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้ก็มาเขียนคิ้วกัน แนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ ใช้ดีมากๆเลย ของ Novo เนอะ ในส่วนของหัวคิ้วนะคะ ก็จะใช้สีฝุ่นตัวนี้นะ อุ้ย แบบนี้ อืม เสร็จแล้วเราก็มาปัดแก้มกัน ก็ ใช้พาเลตนี้ เดี๋ยววันนี้ขอใช้โทนออกชมพูนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ปัดไป อืม ในส่วนของตัว อายแชโดว์นะคะ วันนี้ก็หยิบตัวนี้มาใช้นะคะ ตัวนี้เป็นของศรีจันทร์นะคะ ของเขา ก็จะเป็นตลับแบบ อย่างนี้ข้างในเนาะ เขาก็จะมีหลายเฉดสีให้เราเลือกนะ แต่ว่าวันนี้ก็คือหยิบโทน น้ำเงิน อ่ะ สีเขาก็ให้มาแบบนี้ แล้วก็มาจับ ใช้ พี่ชีต้าก็จะใช้สี สีนี้นะคะ เป็นสีที่หนึ่ง น้ำตาลนี้นะ แล้วก็มาต่อด้วยเทาอ่อน แล้วก็น้ำเงิน โอเคค่ะ เริ่มเลย ก็ใช้สีน้ำตาลนี่นะคะ ทาไปให้ทั่วเปลือกตาเลย ทั้งสองข้างนะ เสร็จแล้วก็ใช้สี สีเทานี้ คัดเบ้านะคะ ถ้ามันเลยเนาะ ก็ปัดปัดไปนิดนึง อืม แล้วเราก็ใช้ตัว พู่กันเล็กไล่ไปที่ขอบตาล่าง มาสักครึ่งดวงตานี้ เพื่อให้มันรับกัน เสร็จแล้วเราก็มาใช้สีน้ำเงินเนาะ จิกไปที่ปลายตา จิกแล้วก็ปัดขึ้นมา อ่า อย่างนี้ แล้วเราก็มา กรีดอายไลเนอร์กัน อืม ตาก็จะดูคมโตขึ้น อืม นี่ แล้วทีนี้ก็มาปัดมาสคาร่า ก็แนะนำให้ดัดขนตาก่อนนะคะ ก็บีบๆไปข้างละสิบครั้ง อ่า หนีบแล้วปล่อยเนาะ เสร็จแล้วก็มาปัดมาสคาร่าได้เลย อืม ขนตากระเด้งขึ้นมาเลยนะคะ อ่า ทีนี้ก็มาอีกข้างหนึ่ง อืม ก็ ตาก็จะดูคมโตขึ้น ทีนี้ทอทาไปแล้วหน้ามันก็ยังดูเหมือนแบบว่าเรายัง จริงๆไม่ได้แต่งเข้มอะไรเลยใช่ปะ ดูเนี่ยสี แต่พอถ้าเราทาปากเข้มนะ เราจะดูเหมือนคนแต่งหน้า เข้มเลยอะ ดูนะคะ หน้ายังซีดๆอยู่อย่างนี้นะ พอทาลิปสติก แดงเข้าไปนะ หน้าก็จะดูเหมือนแบบแต่งแต่งหน้าจัดอะ อืม เป็นไง หน้าดูจัดเลยป่ะ แต่งหน้าจัดเลยป่ะ เป็นไงมั่ง สวยไหมแบบนี้ แต่ถ้าอยากให้แบบว่า ดูซอฟต์ลงไป เราก็เอาลิปสติกที่มันเป็นแบบสีที่มันเป็นสี จืดๆหน่อยเงี้ย ก็เอามาทาทับ ผสมสีเข้าไป ก็ใช้พู่กันทาช่วย อ่า นี้ สีก็จะอ่อนลงเห็นไหมคะ สีก็จะอ่อนลง แล้วก็ได้ลิปสีใหม่ด้วย เก๋ๆ เห็นไหม สีก็จะอ่อนลงแล้วก็ได้สีที่สวยด้วย อ่ะ ทีนี้เราก็มาเติม ความวิ้งวับเล็กน้อยเนาะ โดยใช้อันนี้ อันนี้นะคะ มันก็จะเป็น ความวิบวับเนาะ เพิ่ม เพิ่มเงา shimmer ทาไปแบบนี้ หน้ามันก็จะดูเงาเงาขึ้น ก็จะเล่นไฟนิดหนึ่ง ก็ ปัดปัดไป ให้หน้าดูมีอะไรอะไรขึ้น แต่อย่าเยอะเนาะ เดี๋ยวเขานึกว่าเราเป็นปลาทู เป็นคน นะ แค่นี้เองค่ะ ก็ไม่ได้ แต่งอะไรเยอะ ลองดูดีๆ จริงๆแล้วไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แต่งอะไรเยอะเลยนะ ไม่ได้ใช้เครื่องสำอางอะไร หลายขั้นตอนเยอะแยะยุ่งยากจำไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ก็มีแค่ใช้ ลงรองพื้น หลังจากนั้นก็แก้ไขรูปหน้าด้วยพาเลตนี้ แต่ถ้าคุณไม่ต้องการแก้ไขรูปหน้าข้าม นั่นหมายความว่าลงรองพื้นเสร็จ ก็ลงแป้งฝุ่น ลงแป้งฝุ่น แล้วเราก็ เขียนคิ้ว พอเราเขียนคิ้วเสร็จแล้วเราก็ ปัดแก้ม เนาะ ไม่ได้ดูมีอะไรเยอะ ปัดแก้ม ปัดแก้มก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็ใช้แค่นี้เอง แล้วก็มาแต่งสีตา ด้วย palette พยายามเลือก palette ที่เขาแบบว่าจบในเซตอะ เพราะว่าอย่างบาง palette เขามาสีแบบ บางทีมันไม่รู้จะใช้สีไหนเลย เนี่ยก็แบบเอาสีที่จบในเซตเนี่ย เนี่ยก็คือใช้แค่นี้เอง แล้วเราก็เลือกลิปสติกมาทา จบ แค่นี้เอง ไม่ได้แต่งตัว ไม่ได้แต่งหน้าอะไร ยุ่งยากซับซ้อนลึกลับซับซ้อน เพราะว่าเคยไปดูของบางท่านแบบหลายขั้นตอนมากเลย ขนาดตัวเองก็แต่ง คิดว่าตัวเองก็แต่งหน้าเป็นแล้วนะ แต่พอไปเจอบางคนเขาแบบ อุปกรณ์เยอะมากอะ แล้วเราก็งง <laughs> เพราะฉะนั้นก็แต่งในสไตล์เรานะคะ ก็คือถูกใจท่านไหน อย่างคนที่แบบว่ามีฝีมือในการแต่งหน้า แค่นี้แบบมันน้อยไป คุณก็ไปดูคลิปของคนที่เขาเป็นมืออาชีพที่เขาแต่งแบบ อุปกรณ์เยอะๆ เป็นมืออาชีพจริงๆอะไรเงี้ย ก็โอเค แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ เอ่อ พี่ชีต้าก็แต่งหน้าแบบง่ายๆ อยากให้ แม่ๆ สาวๆ วัยสี่บวก กลับมาสวยกันอีกครั้งนะคะ กลับมาสวยกันอีกครั้งด้วยการแต่งหน้านะคะ ก็ยังไงก็มีพี่ชีต้า น้องชีต้า ชีต้า <laughs> เรียกอะไรก็ได้เนาะ เออ เป็นเพื่อนมาสวยไปด้วยกันนะคะ ในวัยเลขสี่ เราอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว เราต้องกลับมาสวยอีกครั้ง สู้ๆนะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อย อยากให้รีวิวอะไร หรืออยากพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็ทักทายกันได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องบายบายไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย